สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายนะคะของมื้อวันที่9นะคะเดือนธันวาคมค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องคะมื้อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะแนวทางของปู่ค่ะก็เข้ามาเป็น2662เข้ามาเป็นตัววงกลมนะคะเกือบเป็นเข้า3ตัวโต๊ดพี่น้องคะเอามื้อนี้ค่ะแนวทางของปู่วัดป่าอุดรข้ามโขงค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่
โอ้ยเป็นไรครับบ่เมื่อคืนนี่
คักเลยค่ะปู่
มีผู้หมันนำบ่น้อเนาะ
เกือบเป็น3ตัวเนาะค่ะปู่
ว่าอยากแจกสามตัวหน่อยพี่แต้มเดียวอ่ะ
ค่ะ
265 266เลยโอ้ย FC เลยหมดหนี้หมดสินย้อนผู้ล้วนแล้ว
ค่ะปู่
สามตัวเม็ดเดียวเนาะผู้บอกวงกลมแดงหมดเลยเหรอ
ค่ะ แม่นค่ะปู่
ผู้ให้กาให้ตัดออกให้สองตัวกับเขาเต็มเต็มตัว62 26ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะปู่
นั่นแล้วยังปูเพิ่นให้ยาเพิ่นให้คักคือหยังนี่เด้
ค่ะ
รัฐบาลก็ผิดแต้มหนึ่งจังซี่คือกัน
ค่ะ
ผมก็บอกอยู่เด้บอกว่าขึ้นแต้มลงแต้มเลยเด้อกันไว้อยู่บอก FC เอฟมินก็เลย
ค่ะปู่
บ่มีดวงก็จังค่อยสิได้เด่นการเล่นสองตัวเนาะ
ค่ะ
บ่มีดวงก็จังค่อยสิได้คือเลขใหญ่ผู้ก็เลขรัฐบาลผู้ก็บอกเหมือนกันล่ะขึ้นแต้มลงแต้มแน่
ค่ะปู่
แต่ว่าสองตัวนี่ก็บ่ได้ขึ้นแล้วสองตัวนี่ก็26 62นี่ก็ได้บนล่างนู่นแล้วซื้ออันเดียวได้สองอันนู่นแล้วแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ค่ะปู่
ก็คันว่าเขาคักอยู่
ค่ะ
นี่ล่ะผู้ว่าห้วยขอเพิ่นนั่นล่ะห้วยปู่เอ้ยยาเอ้ยไส้ก็บ่มีอิฐก็บ่มีปูนก็บ่มีได้ซั่นหรอก <laughs> มีแต่อยากเฮ็ดซั่นหรอก
เออค่ะ
ไปขออันที่เพิ่นเฮ็ดเหลียมาน่ะนะ
ค่ะ
ไปขอที่เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นเฮ็ดเหลียก็เลยไปขอเพิ่นมาเฮ็ดน่ะนะ
ค่ะปู่
ก็เลยขอปู่ขอย่าตืมกันนะซั่นหรอกก็สิบ่ให้อยู่บ่ซั่นหรอกกันก็เลยมาจุดธูปมื้อนั้นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยให้อีหลีก็ให้มันยังไปบังแก้มลงนั่นน่ะสิให้มาตรงๆซะก็บ่ FC ได้เม็ดนี่มันกินทั้งปู่แน่ก็บ่
ค่ะ
ปู่ก็มั่นใจครับเนี่ยปู่บอกวงกลมแดงเลยวงกลมแดงมากัน
วงกลมแดงค่ะปู่คะ
ซ้ำบ่นำปู่ก็ลงตัวเลข เมื่อนั้นปู่ก็มาฝันยามมื้อแลงอีบัดนี้ปู่จุดแล้ว
ค่ะ
ยามแลงปู่ก็มาฝันเห็นงูแล่นข้ามทางเอ้า ป๊าดหลายปีแล้วจึงจะไปสมัยเป็นฆราวาสไปนอกพุทธเห็นงูนี่สนอก
ค่ะ
โตบักใหญ่ส่ำขาตุ้ยนี่ล่ะ
ค่ะปู่
จักมันงูหยังจะว่าแฮงแล่นข้ามถนนน่ะนะ
ค่ะ
ปู่บัดเลี้ยวไปเลี้ยวพุ่นละแล่นตุ๊ดเข้าป่าเลยบัดนี้แม่มันนี่วันเห็นงูนี่มันก็มีตั้งแต่งูมันมีงูสองหางเคยมีบ่บัดนี้งูมีสองหาง
ค่ะปู่
เลี้ยวเห็นแต่ทั้งหางปู่ก็เลยว่าห้วยมันคือสองหางมันก็สองอยู่แล้วก็งูก็เป็นเจ็ดปู่ก็บอก 27 ตัวเนี่ยความฝันปู่ก็เลย
ค่ะปู่
สามตัวปู่บอกอยู่เด้อปู่ว่าเอา 277 เด้อปู่บอกอยู่เด้อ
ค่ะ
ไว้ผิดแต้มหนึ่งคือกันนั่นแหล้วอันก็เลยคันมันมา 266 กันเป๊ะแล้ว
ค่ะปู่
อันความฝันปู่ว่าจะว่าก็บ่ตรงต่อของย่าของอันปู่ดอกเนาะขอธูปเนาะ
แม่นค่ะปู่ค่ะ
ขอธูปนี่ตรงกว่าคือ 2662 นี่เต็มๆ เลยนะ
ค่ะ ปู่คะ บ่แม่นสองหาง มันเป็น 26 บ่ปู่ หอหีบ 2526 บ่
ก็บ่รู้แล้วปู่ยังตีว่าคันแม่นมาสามตัวปู่ว่ามัน 277 เด้อแล้ว
ค่ะ
ปู่ก็เลยบอกว่าเอา 27 แล้วก็ 77 นี่
แม่นค่ะปู่คะ
อันความฝันดอกว่าปู่ตีบ่ถืกปานใดดอก
ค่ะ
แต่ว่าอันจุดธูปขอปู่ขอย่าอยู่ภูมิวัดนี่เพิ่นจะให้คักนะ
แม่นอยู่ค่ะปู่
คันแม่นว่ามา 265 ว่าซั่นด้วย
เอ้า อันภูมิปู่นี่คือจั่งอันรัฐบาลเนาะปู่ค่ะ ปู่ไปจุดเมื่อวันที่ 30 นี่เนาะ
แม่น
อัน 512 อันเนาะปู่
แม่น
ค่ะ โอ้ มันก็ให้คักอยู่ค่ะ
ให้เข้าทั้งรัฐบาลทั้งนั้นก็งวดก่อนนี่ก็ยังเข้าทั้งบนทั้งล่างพุ้นนี่
ค่ะ
งวดก่อนก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนี่แหละ งวดอันนั้น งวดนั้น 45 กับอัน 37 แหม
ค่ะปู่
ผู้นั่งรถไปอันหนองคายก็ยังเข้านั่งทะเบียนรถนี่ 37
ค่ะ
นี่ปู่มาฝันก็ไปดำนา แม่ออกไปดำนากับปู่ กับปู่ก็ยังตี 145 นี่
ค่ะ
145 146 นี่ ใครตัวบ่สามตัวแตกจริงนี่ก็ดี
ค่ะ
มันก็ออกที่หยัง 145 บ่แม่นบ่
ค่ะปู่
ปู่ก็เลยว่าปู่ขึ้นนำ 6 แล้ว 146 นำ แอดมินก็เลยเขียนลงตัวเดียวนี่ 146
ค่ะปู่
มารัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่านี่ผู้กันนี่ล่ะผู้ให้ทั้ง ลาวทั้งไทยมันก็เข้าตลอดเนี่ยก็มันบ่เข้าเนี่ยคนยังบ่ได้คนบ่มีบุญในน้ำปูซื่อๆปู่มันซื้อเอาบ่ได้บัดนี้ก็เลยเพิ่นบ่ให้ซื้อแหม
ค่ะ ค่ะปู่
เพิ่นอยากโปรดภัยที่ FC จังซี่นะอยากให้เป็นผู้โปรดผู้ภัย FC ให้หมดหนี้หมดสินจังซี่แหม
ค่ะปู่
มันก็ปู่เพื่อเอามันก็บ่อยากให้ซื้อแล้วเพราะว่ามันก็ผิดศีลแต่บอกนี่ก็ฮู้อยู่ว่าเป็นอาบัติเนาะ
ค่ะ
มันก็บ่แม่นโยมเดี๋ยวเป็นพระมันก็จังซั่นล่ะนี่ก็เลยเพิ่นก็บ่อยากให้ซื้อละเพราะว่าบอกเอาก็บ่แห้งแล้วล่ะ FC เพิ่นได้เพิ่นสิทำบุญนำดอกถ้าอยากได้หลายมันสิเป็นกิเลสแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่คะ
เข้าไปอยากได้มันก็เป็นกิเลสตัว
ค่ะ
เพิ่นก็ให้แค่บอกโปรดภัยญาติโยมวิทย์หนี้วิทย์สินเขาเจ้าก็ มาทำบุญนำดอกแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่คะ
ว่าแต่ FC เพิ่นได้เพิ่นมีแต่ผู้ใจดีๆดอก
ค่ะ
โอนมาจนว่าเห็นบ่ผู้ปีผู้สร้างกุฏินั่นเว้ยเฮ็ดหม้องใดก็แล้วหมดเฮ็ดหม้องใดก็แล้วหมด
ค่ะปู่
ปู่ได้บ่ได้ซื้อพ่อบาทพ่อสลึงเด้ล่ะมีแต่ FC โอนมาให้หมดเด้
แม่นอยู่ดอกค่ะปู่โอ้ยเพิ่นใจดี
มีแต่ FC มาทำบุญนำเพิ่นได้
ค่ะ
มีเพิ่นได้เพิ่นก็มีแต่อยากทำบุญแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
โอนมาให้ทำบุญโอ้ยเฮ็ดหยังก็แล้วหมดแล้ว
ค่ะ
นี่ล่ะผู้ขอเพิ่นนี่ล่ะเลขธูปนี่ล่ะมื้อนี่
ค่ะ
เป็น289นะ
289ค่ะปู่
แต่ว่า ผู้จังหนึ่งเบิ่งผู้ก็ว่าเบิ่งเพิ่นเผินนี่ว่าคือ280นี่
โอ้ยแต่เขาหน่อยก็ว่าแม่น280เด้ค่ะปู่
นั่นล่ะผู้ว่า สำคัญอยู่เด้นี่ก็เลย
เอาไว้นำบ่ปู่
แต่ว่า 289ก็จะเริ่มหันหัวแล้วเลขผู้มันเลข6กับเลข9ตัวเดียวกันนี่
ค่ะ
อาจจะมี286นำอยู่เด้
ค่ะ
แต่ว่าตัววงกลมแดงก็289ละ
ค่ะ
ซุมนั้นเฮาก็อย่าถิ่มเพราะว่ากันผู้บอกไปแล้วกันบางทีมันก็มา ตัวผู้บอกไปก็มี
ค่ะปู่
แต่ว่าเฮาก็ตัดใส่2ตัวให้เพิ่นนำเนี่ยตัว289น่ะ
ค่ะ
ตัดจักให้เพิ่นจัก2-3คู่บางอย่างเนี่ยก็ เข้าเป๊ะเลยแหละเนาะ
ค่ะ
ตัดออกก็เลย FC ผู้จังนึงกันว่า ตัดให้แม่แน่จังซี่นะเพิ่นจะเฮ็ดบ่เป็นผู้เฒ่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตัดให้เพิ่นก็ซื้อตามก็เป๊ะเลยแล้ว2662เมื่อคืนนี่ได้ทั้งบนทั้งล่างพุ่นแล้ว
ค่ะ
ซุมมัน280นั่นก็เนาะว่าพิจารณาเบิ่งเอาซื้อมันทุกตัวโลดมันบ่หลายตัวดอก
ค่ะปู่
เอาเลขธูปเพิ่นก็ให้ซับนี่ล่ะ
ค่ะ
เป็นเลขเม็ดเดียวล่ะแต่ว่าเฮากันไว้ซุมนั้นก็เลย
ค่ะ
บางเทื่อดวงเฮาบ่ทันได้ นั่นมันก็สิออกตัวพื้นไปแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่คะ
เฮาก็ว่ามัน289คักๆนะแต่ว่ามา280จังซี่นะ
ค่ะ
นั่นล่ะ เฮาก็พิจารณาเบิ่ง เอฟซีก็เลย
ค่ะ
มักกะจัด ขัดกะผ่าน ปู่ให้เป็นแนวทางเนาะ
แม่นค่ะปู่ค่ะ
เอา ให้เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อ
ค่ะ
เอฟซีปู่มีแต่ผู้ใจดีดอก ให้เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพราะว่ามีแอดมินมีกำลังใจเฮ็ดงานแหน่ เฮ็ดเพราะได้นั่นแหน่ หาอาจารย์เด็ดๆดังๆมาให้แม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ค่ะปู่
ของปู่ก็เข้าตลอดอยู่ดอก เข้านำหมู่เพิ่นอยู่ดอก นี่ก็เลยบ่นั่นดอก
ค่ะ
ผู้ใดติดตามก็ คันผู้มีทุนหลายก็วิดหนี้วิดสินหมดแล้ว
ค่ะ
มื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นค่ะปู่
มื้ออื่นตัวได้เวลาไปล่ะ
ได้เวลาพอดีค่ะ
เอา ปู่สิอวยพรให้มื้ออื่น 2 ทุ่มกัน พากันไปจับเงินแสนเงินล้านทั้งเอฟซีแอดมินเด้อ
ค่ะปู่
ให้เข้าให้แม่นทั้งบนทั้งล่างคือมื้อคืนนี่ล่ะ
ค่ะ
ให้แตกสองตัวสามตัว พากันวิดหนี้วิดสิน ไปจับเงินแสนเงินล้าน 2 ทุ่มก่อน ผู้ใดกดไลค์กดแชร์กันดิ เฮ้ นำปู่หมดประเทศโลด
ค่ะ
เอา โชคๆ มันๆ
ค่ะปู่
เฮงๆ ปังๆ เอา เจริญพร
กราบนมัสการค่ะปู่ สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุ สาธุ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องคะ แนวทางข้ามโขงนะคะ พี่น้อง มื้อนี้ปู่ลาวก็ไปจุดธูปนะคะ พี่น้องคะ ปู่ลาวไปจุดธูปนะคะ ได้ 289 เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ได้ 289 นะคะ ปู่ลาวก็เลยกันไว้ 286 แล้วก็ 280 นะคะ พี่น้องคะ 286 แล้วก็ 280 ตัดเลนออกมาก็สิเป็น 28 89 แล้วก็ 29 เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ตัววงกลมตัวนี้ก็คือ 289 นะคะ พี่น้องคะ บัดนี้นะคะ สำหรับแนวทางของปู่ค่ะ มื้อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ เข้านะคะ พี่น้องคะ เข้าเต็มๆ ตรงๆ นะคะ พี่น้องคะ เข้าเต็มๆ ตรงๆ แล้วก็โต๊ดพร้อมนะคะ พี่น้องคะ อันหมายถึงตัวสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ เข้า 2662 เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เข้า 2662 นะคะ เพราะว่าออกตัวเดียวกันนะคะ พี่น้องคะ เอา อย่าลืมนะคะ แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ สำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ มื้ออื่นนะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องคะ แนวทางข้ามโขงค่ะ อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ พี่น้องคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ พี่น้องคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางของปู่วัดป่าอุดรค่ะ ทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ พี่น้องคะ และก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ